สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องอุดรสเตชันนะครับผม วันนี้เรามาถ่ายขบวน เจ็ดห้า พร้อมกับบรรยากาศอันฝนตกนะครับผม ที่วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับผม อ่า จะเป็นยังไงไปชมมันต่อครับ ไป let's go อ่า มาแล้วครับผมขบวน เจ็ดห้า นะครับผม วันนี้ช้าอยู่ สิบห้า นาทีนะครับ กำลังจะผ่านบ้านขาวนะครับผม ชมมันต่อได้เลยนะครับ อ่า วันนี้ ฝนมันเริ่มหยุดแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ไม่มีแดดนะครับ อ่า แสงไฟโผล่มาแล้วนะ ขบวนเจ็ดห้าวันนี้ ช้าไม่เยอะเท่าเท่าไหร่นะครับผม ปกติช่วงน้ำเยอะอย่างเงี้ยรถมันช้าเยอะนะครับ อ่าชมมันต่อครับเอารถเร่งมาความเร็วนะครับผม เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองห้าหกครับ ไปแล้วครับ ขบวนเจ็ดห้านะครับผม อ่า จะถ่ายคลิปใดกดติดตามกดไลค์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ